แล้วใครมันจะไปคิดว่ามัดผมทรงเดิมๆทุกวัน แล้วมันแน่นๆ ตึงๆ ปวดระบมหนังหัวเนี่ย มันจะส่งผลทำให้หัวของเราเนี่ยมันแหว่งข้างหน้า แล้วก็คือผมบางลงโดยที่ไม่รู้ตัวเลยค่ะ ซึ่งปัญหาเนี้ยทุกคนสาวผมยาวเจอ ซึ่งแพรเจอมาแล้ว แล้วแพรรู้สึกว่าแบบช็อกแพรเปลี่ยน mindset ของแพรไปเลยค่ะ จากทรงที่แพรชอบแพรไม่ทำอีกเลย ทุกครั้งที่มัดต้องตึงต้องแน่นต้องเป๊ะเป๊ะเท่ากับสวยใช่ไหมทุกวันนี้คือขอให้ทรงนั้นอะมันปลอดภัยกับหนังหัว นั่นแหละคือทรงที่สวยที่สุดสำหรับแพรถ้าใครไม่อยากเดินทางไปถึงจุดจบแล้วคือมันแก้ยากแก้ไม่ได้แล้วนะคะ แพรบอกเลยว่าสัญญาณแรกเริ่มนะ คือถ้าแบบมัดแล้วปวดระบมหัวนิดๆแป๊บๆนะคะ แพรเลิกเลยไม่ทำเลย แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งมัดเลยค่ะ จากมัดสูงใช่ไหมเป็นมัดกลางๆ หรือไม่ก็เป็นมัดหางม้าต่ำไปเลย เปลี่ยนยางด้วยค่ะ ยางนี่จะใช้อะไรก็ได้ไม่ได้นะคะ ทุกคนยางของแพรเนี่ยต้องเนื้อนุ่ม ยืดหยุ่นดี แล้วก็มัดผมไปแล้วเนี่ยไม่ทำให้ผมหักในอ่ะส่วนผมที่แหว่งที่บางที่มันเถิกไปแล้วนะคะ สิ่งที่เราทำได้คือ เวลาเราใช้แชมพูใช้ตัวที่มันเสริมรากกระตุ้นรากการงอกมันจะได้ดีการร่วงจะได้น้อยลง ซึ่งทุกวันนี้แพรก็ใช้ควบคู่กับตัว hair tonic ที่แพรกำลังพัฒนาสูตรอยู่นะคะ เป็นการเร่งผมดกผมยาวไวนะคะทำให้ลูกผมมันพรึบขึ้นมา ก็เป็นโปรเจกต์ปีหน้านะคะยังไงก็ฝากติดตาม แต่ว่าตอนนี้ตำแชมพูกับตัวยางถนอมผมไปลองใช้กันก่อนแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนตำแหน่งมัดจ้า ปลอดภัยสุด